สวยทันสงกรานต์เห็นไหมคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ในการลดน้ำหนักนะคะ เรากินสมุนไพรนะคะ สมุนไพรผักโขมนะคะ แล้วเราก็ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็กินข้าวนะคะ ข้าวก็จะเป็นแบบถ้วยเล็กๆนะคะ เราต้องกะนะคะ เรากินแบบเอาถ้วยเล็กๆนะคะ มาวัดนะคะ เราก็กินถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็กินแบบเนี้ย เช้ากลางวันเย็นแล้วไม่ต้องไม่ต้องอดนะคะ มันผอมเองเลยดูดิพุงยุบแล้วเว้ย เนี่ยปกติกางเกงตัวเนี้ยมันคับมากเลยนะ แต่มันมันหลวมแล้วว่า เราแก้เอวไปหลายรอบแล้ว ตอนนี้มันหลวมแล้ว เห็นไหม สวยทันเล่นน้ำสงกรานต์แน่นอนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่า โอ้ยจะสาดจะสาดจะสาด